ภิกขเวภิกขุจิเตจิตานุปัสสีวิหารติ ภิกษุทั้งหลาย สู่เป็นผู้มีปกติพิจารณาเห็นจิตในจิตอยู่นั้นเป็นอย่างไรเล่า อิดาภิกขเวภิกขุ ภิกษุทั้งหลายภิกษุในศาสนานี้สาราคังวาจิตังสาราคังจิตันติปาชานาติรู้จักจิตอันมีราคะก็ตามว่าจิตมีราคะ วิตาราคังวาจิตังวิตาราคังจิตันติปาชานาติรู้จักจิตอันปราศจากราคะก็ตามว่าจิตปราศจากราคะ สาโทสังวาจิตังสาโทสังจิตันติปาชานาติรู้จักจิตอันมีโทสะก็ตามว่าจิตมีโทสะ วิตาโทสังวาจิตังวิตาโทสังจิตันติปาชานาติ จากจิตอันปราศจากโทสะก็ตามว่าจิตปราศจากโทสะ สาโมหังวาจิตังสาโมหังจิตันติปาชานาติ รู้จักจิตอันมีโมหะก็ตามว่าจิตมีโมหะ วิตาโมหังวาจิตังวิตาโมหังจิตันติปาชานาติ รู้จักจิตอันปราศจากโมหะก็ตามว่าจิตปราศจากโมหะ ตังวาจิตังสังจิตังจิตันติปาชานาติรู้จักจิตอันหดหูก็ตามว่าจิตหดหูวิขิตังวาจิตังวิขิตังจิตันติปาชานาติ รู้จักจิตอันฟุ้งซ่านก็ตามว่า จิตฟุ้งซ่านมหาคตังวาจิตังมหาคตังจิตันติปาชานาติ จากจิตที่ได้อารมณ์อันเลิศก็ตามว่าจิตถึงแล้วซึ่งอารมณ์อันเลิศ อามหากตังวาจิตังอามหากตังจิตันติปาชานาติ จากจิตที่ไม่ได้อารมณ์อันเลิศก็ตามว่าจิตไม่ได้อารมณ์อันเลิศสาอุตารังวาจิตังสาอุตารังจิตันติปาชานาติ อันมีจิตอื่นยิ่งกว่าก็ตามว่าจิตยังมีจิตอื่นยิ่งกว่า อนุตตรังวาจิตังอนุตตรังจิตันติปาชานาติ รู้จักจิตอันไม่มีจิตอื่นยิ่งกว่าก็ตามว่าจิตไม่มีจิตอื่นยิ่งกว่าสมาหิตังวาจิตังสมาหิตังจิตันติปาชานาติ รู้จักจิตอันตั้งมั่นก็ตามว่าจิตตั้งมั่นอาสมาหิตังวาจิตังอาสมาหิตังจิตันติปานาติรู้จักจิตอันไม่ตั้งมั่นก็ตามว่าจิตไม่ตั้งมั่นวิมุตตังวาจิตังวิมุตตังจิตันติปาชานาติ
รู้จักจิต
หลุดพ้นแล้วก็ตามว่าจิตหลุดพ้นแล้วอาวิมุตตังวาจิตังอาวิมุตตัง
จิตันติ
ภาชานาติรู้จักจิตอันไม่หลุดพ้นก็ตามว่าจิตยังไม่หลุดพ้น อิติอาจาตังวาจิเตจิตานุปัสสีวิหารติด้วยอาการอย่างนี้ที่ภิกษุเป็นผู้มีปกติพิจารณาเห็นจิตในจิตอันเป็นภายในบ้างบาหิทาวาจิเตจิตนุปัสสีวิหารติ ในจิตอันเป็นภายนอกบ้างอาจตาปะหิทาวาจิเตจิตานุปัสสีวิหารติ
ในจิตทั้งอัน
เป็นภายในและภายนอกบ้างสมุทัยธรรมานุปัสสีวาจิตาสมิงวิรติ และเป็นผู้มีปกติพิจารณาเห็นธรรมอันเป็นเหตุเกิดขึ้นในจิตบ้างวยธรรมานุปัสสีวาจิตาสมิงวิรติ เห็นธรรมอันเป็นเหตุเสื่อมไปในจิตบ้างสมุทัยวายธรรมานุปัสสีวาจิตาสมิงวิรติ เห็นธรรม
ทั้งอันเป็นเหตุ
เกิดขึ้นและเสื่อมไปในจิตบ้างอัตถิจิตันติวาปนาสสติปัตปฏิตาโหติก็และสติคือความระลึกว่าจิตมีอยู่ดังนี้ของเธอนั้นเป็นสติที่เธอดำรงไว้ วะเทวญาณมัตตายาเพียงเพื่อรู้ปฏิสติมาตายา เพียงเพื่ออาศัยระลึกอานิสิโตจาวิหารติ ที่แท้เธอเป็นผู้ที่ตัน และทิฏฐิอาศัยไม่ได้นาจากกินจิโลเกอุปาทิยติเธอไม่ยึดมั่นอะไรอะไรในโลกนี้เอวังโคภิกขเวภิกขุจิเตจิตานุปัสสีวิ ภิกษุทั้งหลายอย่างนี้แลชื่อว่าภิกษุเป็นผู้มีปกติพิจารณาเห็นจิตในจิตอยู่